สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไม่ใช่
ใจเย็น
สวัสดีค่ะ เราจะไปภูทับเบิกนะคะ station แรกตอนนี้เราอยู่ที่ชุมแพแต่ว่าศูนย์อาหารนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ ชุมแพอีลีตีกับที่อีหลีเราจะชุมแพคักๆเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราแวะกินข้าวที่ชุมแพอีหลีตีนะคะ เป็นศูนย์อาหาร น่าจะเป็น signature หนึ่งของชุมแพนะคะเชิญเลยค่ะ แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามากินกันก่อน ขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะ ขนมจีนบ้านๆนะคะ ได้อยู่นะ ได้เลยได้แบบได้อร่อยเข้มข้นด้วย บ้านบ้านรวยอร่อยจริง
A few moments later. 2,000 years later.
ครับผมถึงไหน
ตอนนี้เราใกล้จะถึงไหนวะ
ข้อแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
ถึงเขาค้อแล้วค่ะอีก 40 กิโลไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเพชรบูรณ์นะคะ ก่อนขึ้นเขาค้อ
ไปกันต่อครับ
A few moments later.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าภูทับเบิกแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะขึ้นไปพบกับครูบานะคะ ที่จะเตรียมงานพรุ่งนี้ตอนนี้เหนื่อยมากเดินมาจากข้างล่างนู่นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปคุยงานบนพระธาตุกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาตระเวนชิมโรงทานดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรกินบ้างแต่ก่อนขึ้นมาเมื่อกี้หอมมากไปค่ะเดี๋ยวไปเจอกันข้างบน เราจะไปเจอท่านเจ้าอาวาสนะ
ไม่ได้ยินเอาอีกรอบ
เราจะไปเจอท่านเจ้าอาวาสค่ะ ก่อนที่จะเริ่มงานพรุ่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นองครักษ์ของพระอาจารย์นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูพระธาตุอุ้ยโดนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูพระธาตุด้านบนกันนะคะ ตรงที่เราจะเดินอัญเชิญพรุ่งนี้แล้วก็รำเปิดงานพรุ่งนี้เป็นรำบูชาองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาณวัดป่าภูทับเบิกไปกันค่ะ